นั่นไง โอ้โหเพียบเลยวะตรงนั้นอะเป็นดงเลย อยู่กันเป็นมดเลย โอ้โห ตายหมดอะ นั่นไงครับโอ้โห
นั่นไงครับ โอ้โห
655 ช็อต miracle อะ <laughs> อะไร ถ้าเห็นหน้ากูแล้วกูไม่ตายนี่คือมึงตายเลยนะความโหด สวัสดีครับพบกับผมตูมตาม LismF นะครับกับ lismf Gaming วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยเดี๋ยวเราเล่นกับต้นนะครับสวัสดีเลยดิ
สวัสดีครับ
<laughs> มาเราอยู่ด่านที่ชื่อว่า Hospital Hill นะครับ โอ้เชี่ยโดดมานอกวงกับตาย ติดพิษ
ติดพิษติดพิษ
ไอ้ด่านเนี้ยมันโคตรใหญ่อะแล้วเราก็อยู่บนเขาตลอด เดี๋ยวเราจะวิ่งไปหาที่ซุ่มนะครับแล้วค่อย ส่อง ไหนวะดูคนไม่เห็นเลย มีเสียง sniper ข้างๆหูเราเว้ย
โอ้
นั่นไงนั่นไง เงาเงาแสงแสง ตรงนั้นหลับไปหนึ่ง
นอนละ
ชิด สอง <laughs> โอ้ยยิงไม่โดนว่ะ
We are in command here.
เดี๋ยวขอหลบ กูอยู่ตรงเขาทางซ้ายมือว่ะมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
เออเหมือนกันเหมือนกันมีรถบรรทุกวิ่งขึ้นไปบนอะ
อ๋อเออไงกูไม่ได้อยู่ตรงนั้น นั่นไงโอ้โหเพียบเลยวะตรงนั้นอะเป็นดงเลย อยู่กันเป็นมดเลย โอ้โห ตายหมดอะ เฮ้ยยิงไป5 ตัวแล้ววะ
มันเห็นได้ไงวะ
กูกดไป5แล้วเนี่ย ยิงโชว์เด็ก
เหมือน สโคปที่เราใช้มันสะท้อนแสงไง
ใช่ถ้า thermo อ่ะไอ้ถ้า thermal อ่ะสะท้อนของกูใช้
เออ
scope ไม่สะท้อน
เออ
โอ้ยเชี่ย
We have taken control.
ความเศร้าคือ scope thermo มันมองเห็นเป็นสีขาวดำแล้วเล่นไม่ถนัดเว้ย ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ scope ธรรมดา นั่นไง หัวแตก
มันมีตัวข้างตึกเราตัวหนึ่ง
ตึกซ้ายเหรอ
ใช่
มีคนแม่งอ้อมไปแล้วอะเดี๋ยวกูวิ่งบวกขึ้นไปข้างหน้าแล้วกัน เฮ้ยนั่น
นั่นไง
โอ้ <laughs> ไหนวะเนี่ย
We have control. Crush them.
โอ้โหยิงหลัง <laughs> แตกหมดนะครับ เฮ้ยกระสุนจะหมดวะ อะไรอะไร <laughs> โอ้โหทำเล็งๆ เจอกับ American sniper เชี่ย
ข้างตึกไม่ยอมลดละ
เออ นั่นอะ มองไม่เห็นอีกแล้ววะ
อ่ะ
กูมองไม่เห็นแล้ว ผมนี่นอนหลังพุ่มหญ้า เฮ้ยนั่นบนเขาวะ นั่นไงครับโอ้โห655 shot miracle อ่ะ
โดนเหรอ
โดนดิ กูยิงไป10ตัวแล้ว
<laughs>
ฮอตฮอตฮอต
เฮ้ย มึงอยู่ตรงไหนวะ
กูอยู่บนเขาซ้ายมือเนี่ย
อ๋อ
ใช้ thermal scope มันไม่เห็นเงาสะท้อนเลนเว้ย
เออ
กูไม่ถนัดแหละอันนั้นอะ ก็เลยเปลี่ยนเป็น scope ธรรมดา ยิงอะไรกันวะ <laughs> ผมนี่ย้ายที่เลย รู้สึกเสียวๆหลัง
โดนแซงแล้วอะ
เออว่ะโดนแซงแล้วนี่หว่าไป10ตัวเลยว่ะ อะไร
โอ้
ถ้าเห็นหน้ากูแล้วกูไม่ตายนี่คือมึงตายเลยนะ ความโหด โอ้โห บนนั้นเยอะมากเลยว่ะบนภูเขาอะบนยอดเขาฝั่งนู้นอะ โคตรเยอะ
เปลี่ยนละเปลี่ยน scope ละ สะท้อนไม่ไหว
เดี๋ยว เออ <laughs> มองไม่เห็นใครเลยเว้ย มันหลบกันหมดแล้ววะ ตัดสินใจไม่ได้ว่าได้ยิงตัวไหน โอ้โห เน้นๆครับ headshot
Reached the halfway point. Get moving.
โดนแล้วเนี่ย
ข้างหลังเหรอเอ๊ะมันมีข้างหลังคนหนึ่งว่ะ
ตรงไหนอะ
เฮ้ยมันแตกไปแล้ว ไม่ทัน แม่งยิงอะไรกันวะเนี่ย ผมนี่คิดว่าอยู่ในสงคราม มันมีคนเอาโดรนมาด้วยว่ะ วิยิงว่าว <laughs> ล่วง ยิงมันยิงโดนกูว่ะ เพื่อนบังด้วยมองไม่เห็น อยู่แถวนั้นเหรอ โอ้ไม่ได้
<laughs> จะบอกว่าหาไม่เจอ
<laughs> มึงอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่กูนั่งแบบเปิดมากเลยวะ มุมนี้โคตรอันตราย เพื่อนนี่วะ โอ้โห เห็นเงาสะท้อนเลนแบบๆ ต่างกัน20แต้มแล้ววะ
เออ มันอยู่ตรงไหนกันวะ
เออกูก็มองไม่เห็น <laughs> โคตรเถื่อน มันไปยิงกันตรงไหนไม่รู้วะ
ยิงตายบนร่มได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
ยิงตายได้ถ้ามึงยิงโดนอ่ะ
สุดยอด
อุ้ยว้าวว่ะโอ้โหมันหันหลังให้ขนาดนี้ยังยิงไม่โดน เสียชื่อเลยว่ะลูกศิษย์จอห์นวิก ไอ้นั่นเพื่อนเราเหรอไม่ใช่ แม่งถือโล่มาวะ นั่นไงเรา
โอ้โอ้โอ้
เน้นๆครับ หัวทุกนัด โอ้โหบอกเลยว่าเน้นมาก สโคปอันนี้แม่งมีอันนี้ให้ดูด้วย
มีอะไรวะ
มันกะง่ายกว่ามันมีแถบด้านล่าง เฮ้ยว้าวว่ะ โอ้โห ใครวะเนี่ย ทำอะไรใจเย็น
ขับรถเลยขับรถเลย
กูห นีก่อน
โอ้
โอ้โหแม่งเอ้ยตายจนได้
โอ้ย พอจะเห็นก็โดนมันยิง
เดี๋ยว โอ้โหต่างกัน30ตัวแล้วว่ะแต้มอ่ะ มันอยู่บนเขาตรงนั้นเยอะมากเลยอะ
ไม่ไหววะ
เมื่อกี้โดนส่องจากเขานั่นแหละ นั่นไง <laughs> ส่องหน้ามันส่องหน้ากูคืนเลยว่ะเรียบร้อย เดี๋ยวดูดิปุ๊บ หาไม่เจอว่ะ มันหายไปแล้ว โอ้โหไอ้โดนยิง <laughs> เหมือนจะโดนเยอะขึ้นเรื่อยๆเว้ยตาย 2-3 ตัวแล้วเนี่ยติดๆกันเลยอะ
เอาโอ้อยู่หลังตึกทางซ้าย
ซ้ายแมปเหรอ
เออใช่ หลังตึกเลยอะท้ายท้ายแมปเลยอะ
แป๊บนึงนะ เดินลำบากอยู่บนเขา นั่นอะ
โอ้ แพ้ว่ะตอนนี้
ไอ้นั่นใช่คนปะวะนะ50 ตัวแล้วอะ โอ้โหเชี่ยมันสไลด์พอดีเลยวะ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ปฏิโลมา
เออ <laughs> แม่งล่อให้เพื่อนวะ ต้องยิงข้างมันอะ
ไอเนี่ยมีกับชาแล้ว
<laughs> ต้องล่อแม่งล่อวะ ไม่ได้ละเรียบร้อย
We have failed. Return to base.
โอ้ยยิงใครไม่ได้เลย
ด่าน Storage Town นะครับเป็นด่านยังไงวะเนี่ยอ๋อไอ้ด่านนี้เป็นตึกแน่เลยวะที่เป็นทางตรงๆอะ
โอ
นี่ไง้
โกดังไง
ชิบหายแต่ว่าเราไม่ได้เกิดบนตึก
คือลงแล้วเจออะ
ด่านนี้สงสัยต้องปืนกลแล้ววะ วิ่งบวกเลยแล้วกัน
We have taken control.
โอ้โห ตรงนั้นเยอะมากอะ กูจะตายแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บขอหาที่ก่อนนั่น มีเพื่อนวิ่งออกไปตายวะ
โอ้สโมกเต็มไปหมด
เออ เจอสโมกแบบนี้ถ้าจะลำบาก กระสุนหมดแล้ว โอ้โห โอ้ ยิงไม่โดนวะ เจอพอดีเลยเมื่อกี้ คุยชิต โอ้โหแม่งรออยู่แล้ว
โอ้ระเบิด
<laughs> ขอเกิดบนตึกแล้วกัน โดนครับ เพื่อนแม่งยิงแม่นมากเลยว่ะเพื่อนเราอะ อยู่ข้างๆไม่ได้ยิงเลย
เป็นโชคดีของเรา
<laughs>
ถึงก็
พยายามจะยิงแบบนี้
ถึงก็โอย
เออ พยายามจะยิงไอ้คนที่แม่งวิ่งแต่ว่ามือไม่ถึง โอ้ยกระโดดไม่ถึงว่ะ เพื่อนวิ่งไปออกข้างหน้ากันเต็มเลย อาจจะลองอ้อมดู โอ้โห OMG โทนี่ทีเฮดเมื่อกี้คนไทยชัวร์ โอ้โห ลงมาโดนสโคป ในห้องนั้นเต็มเลยนี่หว่าอย่าบอกว่าห้องทะลุได้ นั่นตายหรือยังวะตายแล้วใช่ปะ ไม่ได้เลยวะ
ต้องอยู่หลังคาว่ะ
โอ้ย เอออยู่หลังคาเนี่ยแต่ว่า
เออแต่ยากอะ
มุมแม่งเออยากอยู่ ระดับมันไม่ค่อยได้เปรียบ โอ้โห แม่งยิงปืนกลแม่นมากเลยวะเข้าหน้าแล้วหน้ามันสั่น ไม่โดนเลยเหรอ
หึ
<laughs> กูยิงไปไม่โดนเลยเหรอวะ ได้แค่ assist นอนยิงอ่ะนอนรอ
We are winning. Increase the lead.
โอ้ตายจนได้
เฮ้ยในที่สุดกูก็ได้คิว <laughs> ชนะจะได้วะในที่สุด
Our faith in you was well placed.
สมแล้วที่เป็นตาสุดท้าย
<laughs>
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ คนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่กับผมตูมตามแล้วก็ต้น บ๊ายบาย
มาครับ